สวัสดีครับพวกเกม Onimusha Dawn of Dream ซึ่งก็เป็นเกมภาคสุดท้ายของตระกูล Onimusha แล้วนะฮะ ผมก็เล่นมายาวนะ1 2 3 ภาคนี้มันจะไปพลาดได้ไง จัดไปให้ครบฮะ จะได้ไม่คาใจ ถ้าผู้ชมชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Super Thanks นะฮะ ได้หมด Membership พร้อมเพย์เอาหมด 14 กรกฎาคมปี 1596 ปีที่ 1 ของรัชสมัยโคเจ เมืองซาไกในโอซาก้า โอ้ ชายผมยาวคนนี้คือใคร
Looks like someone is not going to make this easy for me.
ดูเหมือนว่าจะมีบาง คน อยากให้ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องยาก สำหรับข้าสินะ เฮ้ย คนนี้มันใช้กระบองว่ะ มิสุนาริ
Mitsunari! What are you planning?
จะวางแผนอะไรไว้
Why are you here?
ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ พัดเหล็กปะเนี่ย ผู้ดูแลตระกูลโทโยโทมิ มิสุนาริอิชิดะ
The Dark Stone!
ไม่นะศิลาแห่ง ความมืด
You didn't!
นี่เจ้าคงไม่
I should have expected the great Tenkai be able to figure it out.
ใช่ใช่ไหม ข้าไม่แปลกใจเลย เทนไกผู้ยิ่งใหญ่ ยังไงเจ้าก็รู้ทันข้าอยู่แล้วสินะทำไมเจ้าออกคนนี้ชื่อเทนไก นานโคโบ เทนไก
Tenkai and Jubei,
และจูเบคนก่อน
you stand in the way of our world domination.
พวกเจ้ายืนขัดขวางเส้นทางการครองโลกของเรา
Such pests!
ช่างน่ารำคาญซะจริง
Your interference
การเข้ามาปั่นป่วนของเจ้า
bothers me.
ทำให้ข้ารู้สึกรำคาญ โอ้ข้างหลังมีไฟด้วย
It has begun.
มันเริ่มต้นขึ้นแล้ว หญิง
Not allow you to stain this world with your evil.
ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำให้โลกนี้แปดเปื้อนด้วยความชั่วร้ายหรอกเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โหมันเอาเรื่อง มันเก่งอยู่ จะล่วงแล้วมันจะล่วงแล้วโอ้ยโอ้ยแค่ดูไม่ทัน เฮียมือแม่งเหมือนแมงมุม ไอ้พี่เหมือนมุมเหมือนตะขาบ
This light
ลำแสงนี้
only
มันเป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นนะ
the wise Tenkai.
ท่านเทนไค ผู้ปราดเปรื่อง <laughs> เอ้ยนี่แทงแม่มเลย ยัง กูยังไม่ยอม จะล่วง
Unless the Black Oni appears, you don't stand a chance.
เว้นแต่ว่า Black Oni จะปรากฏตัวขึ้น ต่อไปฉะนั้นแล้วก็ ความพยายามของเจ้าก็จะไร้ผล โอ้ตายไหมนั่นอะ ตกมาอย่างสูง
With this light,
และด้วยแสงนี้
the beautiful cherry trees will bloom and cover the land.
ต้นซากุระอันงดงาม จะงอกเงย และ ปกคลุมไปทั่วดินแดน
Then my work will be
และถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็ งานของข้า
complete.
ก็จะเสร็จสมบูรณ์ อะไรมึง <laughs> ใครกัน ตัดเข้ามาใน เมือง อะไรวะเนี่ย เกณฑ์ม้าแม่งกระจายกันทั่วเมือง ใช่ไหม นั่นระเบิดด้วยโอ้โห รุนแรง ทำไม Onimusha ต้องเริ่มต้นด้วยหายนะทุกครั้งเลยวะ <laughs> คือเริ่มต้นดีๆไม่ได้ไง โอ้พังผู้คน หนีตายกันโอลมัน อะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นลูกบอล และสาวน้อยโอ้ยน่ารักอ่ะ หนูอยู่ตรงนี้ไม่ดีมั้ง ไม่ดีเลยไม่เหมาะเลย โอ้ยเฮ้ยเด็กๆ ขอร้องละใครมาช่วยเธอที นั่นไงมีมาแล้ว รีบไปเร็วหนู อ๋อนี่คือตัวละครใหม่นะฮะ มันต้องใช้ดาบอย่างนี้ ดีกว่าหอก คนเดียวจะไหวเหรอ เยสเค โคตรโหด สุดจริง เรียกว่าโคตรโหดกระโดดฟันไอ้ย่ามีมุมให้หล่อนิดหน่อย <laughs> สุดยิด โอ้โหพ่อมึงตัวเบ้อเร่อเลย คนเดียวมันจะไปเอาอยู่ได้ไงอะ ดูดิฮะ โอ้โหแล้วดูดาบมัน อ๋อนี่นะจอมมารคนใหม่ ที่มาแทนบุตรกะฮิเดโยชิ หาวแล้วดาบกูก็มีไฟ ไอ้ยะ ดูฤทธาจะมากกว่าเล่มเมื่อกี้เยอะ โอ้ยมีปล่อยออร่าด้วยโอ้โหภาคนี้แม่งอลังการว่ะ ดาบคู่ ว้า อุ้ย เย็ด ภาคนี้เหินได้ด้วยสาดแค่ตัดขาด อีกนิดหนึ่งซูเปอร์แมนแล้วน่ะ สุดยอดว่ะ คือแบบตัวเอกภาคนี้ดูไม่แบบ ดูไม่มีความเป็นมนุษย์เหมือน ซามานุสุเกะหรือว่าจูเบเลยนะฮะดูแบบว่าแค่แม่งเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อะไรเงี้ย ดูเมฟ แล้วยายหนูยังอยู่ไหมนั่นน่ะ ยังอยู่ รีบไปเถอะ อย่าอยู่นาน Black Oni อ๋อเนี่ยเหรอ Black Oni ที่ว่า แล้วชายชุดขาวคนนี้เขาเป็นใคร เรากับเขาเฝ้ามองดูอย่างเพลิดเพลิน ซึ่งแม่ง ไม่ใช่เรื่องปกติเลย มุมกล้องอย่างกับหนังยะOnimusha Dawn of Dream นี่คือ intro เนี่ย เฮ็ดเท่ เฮ็ดเท่จริงๆอลังการงานสร้าง น่าจะมันละ stage ที่ 1 Dawn of Nightmares รุ่งอรุณแห่งฝันร้าย ถ้ามันมาเป็น stage นี้ผมจะตัดตาม stage มาแล้วกันเนาะ มาแล้วเราเก็นมาทั้งหลายไม่เจอกันนาน เยอะเลย ขอด่าชิวๆว่ากันเฮ้ยกับ
One has fallen
กับ หลายคนยอมแพ้
without realizing his final hope.
โดยไม่เห็นความหวังครั้งสุดท้ายของตน
One has fallen clinging to his faith.
หลายคนล้มลง แต่ยังยึดมั่นในศรัทธา
One has fallen leaving the fate of the future to his companions.
หลายคน ล้มลง โดยทิ้งชะตา กรรมไว้กับอนาคต และสหายร่วมทางของเขา
History is riddled with the waves of destruction and rebirth.
ประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยคลื่นแห่งการทำลายล้าง และการกำเนิดใหม่ คลื่นเหล่านี้กำลังถาโถม
These waves roll onward far into the future.
และมุ่งไปสู่อนาคต หลายอย่าง ถูกทำลาย
Much has been destroyed. Many have perished.
และหลายอย่างก็สูญสิ้นไป พูดจบยังพูดจบยังกูฟันอยู่เห็นไหม อึบอึบอึบ อึบอ๋อภาคนี้มีเก็บทองด้วยเว้ย โอเค โอเคเฮ้ยมันมีเล็งได้ว่ะเออเจ๋งเจ๋งตรงนี้อึบอัพอึบผมว่ามันเป็นการ tutorial เว้ยช่วงเนี้ย รู้สึกได้เก็บทอง เดี๋ยวนะผมเช็คปุ่ม อันนี้กัน อันนี้ปึ๊บปึ๊บอันนี้ใช้พลัง กด start ค่ะโอเค หลายอย่างคล้ายๆเดิม หลายอย่างก็ไม่เหมือนเดิม โอ้ไปซ้ายได้ ไม่ไปได้ไหมดื้อ <laughs> เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมผมเก็บไม่ได้ทำไมอ๋อโอเคเจอปุ่มเก็บแล้วเฮ้ยงงอยู่นานมา พยายามจะคุ้นเคยกับปุ่มนะฮะเหมือนมันจะพยายามติวตะเลี้ยวเราอยู่ มาอึบอึบ ติวตะเลี้ยวติวไป อึบ อึบอัพอึบ อึบ อึบนี่เลเวลอุ้ย โดนแล้วพี่โดนแล้ว โดนแล้ว อึบ มาให้ฟันเล่นเป็นผักปลา โอเค อึบอึบอึบ อึบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเรามีอาวุธ มีอันนี้เดียว กล้วยปิ้ง เพื่อ ฮึบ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 เดี๋ยวพลัง มันจะคอยเตือนเอ้ยเอ้ยผมชอบตรงนี้นะ อันนี้ดีเรื่องการหมุนจอไม่ต้องเสียเวลา โอเครู้สึกดีรู้สึกดีขึ้น มากกว่าภาคก่อน เชี่ยจะไม่ตายมึงอึดจังวะ มึงไปกินอะไรมามึง มืนวอลขึ้นมาด้วย โอ้ หอคอยพังทลาย มาขวางทาง โอ้ ตัวใหญ่นะมึงอ่ะ มันโดด ขึ้นมาข้างบนเฉยๆนึกว่าทำอะไรวะโท โอ้อัตราส่วนนี้แม่ง1 ต่อ 100โอ้จึ๊บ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 ใช่ให้มาติวตะเลี้ยวเรา กัดอึ๊บอึ๊บ ยูฮูจึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ มันติวจริงด้วย ไฮเลดี้ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เฮ้ยมันฟันมันฟัน หลบพ้นไหมน่ะอ๋อมันแค่ง้างมันแค่ง้าง มา อึ๊บอึ๊บ ฟันเทียตัว อึ๊บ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  ยัง ไม่มึงอึดจังวะ ฮะนี่นี่ มาอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเฮ้ย ง้างโอ้โหพัง หนูบนหอคอยอย่าบอกว่าเป็นพลธนู ไม่ใช่ โอเคตัวอะไรก็ได้ขออย่างเดียวไม่ใช่พลธนู เฮ้ยสวัสดีมาทีละคนอึ๊บอึ๊บอึ๊บ เรามีพลังก็ต้องใช้ปะวะโอ้โหแค่ได้แค่นี้ศึกไม่ได้รุนแรงเลย สับไปเรื่อยเลเวลขึ้น หอคอยพังโอ้ยมันบอกหล่นมาทับเราปะเนี่ย นั่น ไอ้ห่านั่นก็ฟันมั่ว หล่นมาทับพวกเดียวกันเองแล้วนั่นน่ะ แต่ยังมีอีกหลายหอคอย ว่ามา โอ้โอหัวหมูไม่ใช่ เฮ้ยโอ้ยเอาละไปวันนี้ อ๋อฟันอึ๊บฟันนี่ อึ๊บ เราต้องฟันดาบมันเหรอ อ๋ออาวุธคือดาบมันโอเค ล็อกออนอึ๊บอึ๊บอึ๊บ กันเอ้ยยังไงสัตว์เอ้ยกันไม่พ้น เอาอึ๊บ อึ๊บ ล็อกออนแล้วเอ้ย เอ้ยกัน ที่ เฮ้ยกัน มันฟันนี่แน่กูกันได้แล้วเฮ้อเฮ้อเฮ้อ นี่ เฮ้ยต้องไปฟันดาบมันฟันดาบมัน ตึ๊บตึ๊บ ดาบหลุด เอาละทีนี้มึงกับกูง่ายขึ้นหรือเปล่า อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อุ้ย อึ๊บ อ้าวเสร็จฟันมือ หงิงมือ หงิงมือ เอ้ยกัน โอ้โหมันฉากใกล้ไปไหม เล้าใจ เลือดมันใกล้หมดแล้วเอ้ยแมงทุบอันนี้กันไม่อยู่แล้ว นี่ หงิงหน้ามึงล่วง รอบนี้โอนี้หน้าดำเว้ย <laughs> ฟันคอลิบเลือน เรียบร้อย ผมว่ามันดูง่ายไปว่ะ ง่ายจนรู้สึกว่าเหมือนแม่งติวเตอเรียวอะเอาจริง สู้จริงมันไม่น่าจะง่ายขนาดนี้ฮะ เนี่ยติวเตอเรียวแหละ มั่นใจ โอนี้ผมขาวฮะตัวนี้ แปลกดี นี่เป็นภาพวาด
The age of warring states.
ในยุคแห่งการ สงคราม
Nobunaga had attempted to unite the lands under his rule using the Genma.
โนบุนากะพยายามที่จะ รวมดินแดน ให้อยู่ภาย ใต้การปกครองของเขาโดยใช้เหล่าเกนมะ
However, the Onimusha were able to halt his blind ambition.
อย่างไรก็ตาม โอนิมุชะสามารถหยุดยั้งความทะเยอทะยานอันมืดบอดของเขาได้
Nobunaga perished amidst the flames at Honnoji Temple.
โนบุนากะเสียชีวิตท่ามกลาง เปลวเพลิงที่วัดฮอนโนจิ
The massive army of Genma that had plagued the land
กองทัพขนาดใหญ่ของเกนมะที่เคยสร้างความเดือดร้อน
vanished.
ให้กับดินแดนก็หายวับไป
After Nobunaga's demise, his retainer Hideyoshi Toyotomi united Japan.
หลังจากการตายของโนบุนากะฮิเดโยชิ โทโยมิผู้ติดตามของ เขาก็ได้ทำการรวบรวมญี่ปุ่นเข้าด้วยกัน
It seemed that he had finally put a stop to the fear and panic that came with the age of warring states,
ดูเหมือนว่าเขาจะหยุดความกลัว ไว้ได้ในที่สุด และหยุดความตื่นตระหนกที่เกิดขึ้นในยุคสงคราม
bringing a much-welcomed peace.
และนำมาซึ่งความผาสุก มันกำลังบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ให้เรารู้
However,
อย่างไรก็ตาม
June 29th,
วันที่ 29 มิถุนายน
1596.
ปี 1596 ในคืนนั้น
Overnight, the Omen star appeared in the sky.
ดาวแห่งลางร้ายปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า
That day, Hideyoshi was overcome by a mysterious change,
และวันนั้นฮิเดโยชิต้อง เผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงอันลึกลับ
and Japan was once again thrown into chaos.
และเป็นอีกครั้งที่ ญี่ปุ่น ต้องกลับเข้าสู่ความโกลาหล
The repeated massacres on the continent,
เกิดการสังหารหมู่ขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า
the slaughter of everyone on board the captured Western ship San Felipe,
เกิดการสังหารทุกคน บนเรือที่มาจากทางตะวันตก ชื่อเรือว่าซานเฟลิป
the banishment of foreigners,
เกิดการเนรเทศชาวต่าง
and the executions of holy men.
ชาติ และประหารชีวิตนักบวช
A tempest rages through the land yet again
พายุโหมกระหน่ำไปทั่วแผ่นดินอีกครั้ง
under Hideyoshi.
ภายใต้การปกครองของฮิเดโยชิ
Meanwhile,
ขณะเดียวกัน
a great earthquake rocks Fushimi Castle in Kyoto.
เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เขย่าปราสาทฟูชิมิในเกียวโต
In its wake, other catastrophes wreak havoc across Japan.
จากนั้นยังมีภัยพิบัติ อื่นๆที่สร้างความเสียหายไปทั่วญี่ปุ่น
The peace is shattered
และความสงบสุขที่เราพูดถึง
and nothing is left untouched.
นั้น มันไม่มีให้ได้สัมผัสอีกแล้ว
As if called forth by the terror brewing in human hearts,
ระหว่างที่ความกลัวกำลังก่อตัวในจิตใจของมนุษย์
Genma begin to reappear,
เหล่าเกนมะก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง
slaughtering all in their path,
และสังหาร ทุกคนที่ขวางหน้า
bringing panic and despair to the world.
ก่อให้เกิดความตระหนก และสิ้นหวังต่อโลกใบนี้
1598.
ปี 1598
Mocking the destruction of the world,
สิ่งที่เกิดขึ้น
the Omen star appears,
ดุจการทำลายล้างโลก
shining bright in the heavens,
ดวงดาว แห่งรางร้ายปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า
foreshadowing something sinister.
ซึ่งเป็นลางบอกเหตุถึงสิ่งชั่วร้ายบางอย่าง เพลงเร้าใจมาก ทันทัน มีอีกไหม เพลงเร้าใจจริงๆ อยู่ๆขึ้นไหม save นี่คือหมายความว่าไงฮะ คือมันเสร็จ stage ที่1แล้วเหรอ หรือยังไง ไหนลองดูดิ stage ที่1เคลียร์แล้วนะฮะ โอเคฮะ งั้น stage ที่2เราไปต่อกันใน part หน้าฮะ แล้วเจอกัน เนื่องจากว่าช่องผมไม่มีสปอนเซอร์นะฮะ ถ้าหากผู้ชมท่านใดที่พอจะมีกำลัง ก็ขอเชิญชวนให้ร่วมกันกด Super Thanks นะครับ ซึ่ง Super Thanks นี้ก็จะมีหลายราคานะฮะ ตั้งแต่ 40 บาท ยาวไปเรื่อยๆนะฮะ หรือถ้าต้องการส่งเกมมาให้ผ่านระบบ Steam ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ซึ่งผมก็จะลงรายละเอียดไว้ให้ทางด้านใต้ของคลิปนะครับ ซึ่งช่องทางนี้ก็จะช่วยให้ผมสามารถทำช่องแบบนี้ต่อไปได้ ใครที่พอมีกำลังก็ขอเชิญครับผมสำหรับเพื่อนๆที่พอจะมีกำลังนะฮะ ผมเปิดหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนช่องได้โดยตรงผ่านการโอนผ่านพร้อมเพย์นะฮะ มีมากก็ช่วยมาก มีน้อยก็ช่วยน้อย QR Code ทางขวาสามารถส่งสลิปผ่าน inbox ผมจะได้ทำการขอบคุณลงไปในคลิปนะฮะ ใครที่พอมีกำลังก็ขอเชิญนะครับผม มีน้อยก็สอยน้อย มีหลายก็สอยหลาย ขอบคุณหลายเด้อ